สวัสดีครับหนึ่งนาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบในหนึ่งปีกับจอนประจำวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ ยี่สิบสอง พระเยซูได้เตือนให้ระวังผู้นำทางด้านศาสนา เขาต้องการให้คนชมเชยเขา เขาต้องการให้คนมองเขา และเลือกและยกย่องเขา แต่พระเยซู ผู้นำจะต้องถ่อมใจ พระเยซูเตือนว่าผู้นำจะต้องไม่แสวงหาเกียรติให้กับตัวเอง แต่ต้องแสวงหายกย่องเกียรติแด่พระเจ้าผู้เดียว แน่นอน ในพระธรรมสุภาษิตได้บอกเราว่าความถ่อมใจนำหน้าเกียรติ พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นผู้ที่ถ่อมพระทัยลงจนถึงที่สุด และสำแดงพระองค์เองให้กับเราเห็นว่าพระองค์สำแดงถ่อมพระทัยเพื่อให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของพระองค์ พี่น้องครับ ขอให้เราได้ถ่อมใจลง ยกย่องพระนามของพระเจ้า ให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านการดำเนินชีวิตของเรา ผ่านคำพูดของเรา ผ่านความคิดของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพร นั่นคือ หนึ่งนาที สวัสดีครับ